ผมพ่อใหญ่สว่างภูคลองแถวนะครับพาผู้ชมตะลุยสวนมาที่สวนของพี่ถนอมจิตหมู่ห้าตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ ผมถามหน่อยใส่ปุ๋ยตองก้าต้นละกี่กิโล
ตอนเริ่มแรกเลยอะ กิโลเดียว
กิโลเดียวนะครับปกติเขาใส่สามกิโลสี่กิโลใส่กิโลเดียว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าสวนปาล์มของพี่ถนอมจิตนี่แกตัดสินใจใส่ปลานิลทองแล้วนี่มันได้ผลหรือไม่ได้ผลต้นไม้เป็นคนตัดสินสวัสดีครับพี่ถนอมจิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ปลูกปาล์ม ปาล์มนี่กี่ปีแล้วนะ
สิบสี่ ปีค่ะ
สิบสี่ปีเล่าให้ฟังหน่อยว่า ปาล์มก่อนที่จะมาใช้ปลานิลทองเนี่ยใช้ปุ๋ยตลาด
ใช่ค่ะ
ผลผลิตมันอ่าปาล์มกี่ต้นครับเนี่ย
สี่ร้อย กว่าต้นค่ะ
สี่ร้อยกว่าต้นแต่ก่อนนี้เคยใช้ปุ๋ยเคมีตลาดได้ แทงแต่ละครั้งนี่ มันได้เท่าไหร่
ไม่ถึงตันน่ะ
ไม่ถึงตันโอ้โหถือว่า ถือว่ามันน้อยมากเลยนะ
ใช่
เออ
บางทีเราอาจจะดูแลไม่ดีก็ได้ในส่วนหนึ่งนะ
การมีส่วน หนึ่งอาจจะปุ๋ยไม่ถึง
อืม ใช่
อ่าอันที่สองอาจจะมันก็อาจจะ ผมว่าใต้นี่ดีกว่าอีสานนะ คือใต้นี่ฝนมันเยอะฝนแปดแดดสี่
ใช่ ใช่
อีสานฝนสี่เดือน เต็มเต็มละสี่เดือนนี้ไอ้นั่นก็กระปิดกระปอยอ่าสี่เดือนแต่ก็ยังได้ที่ใช้ปลานิลทองเขายังได้แทง แทงลูกขายตลอดนี่นี่คันนี้ใช้ปลานิลทองมากี่ปีแล้วครับนี่
ใช่ ปีที่ สี่
ปีที่สี่แล้วครับ
เข้าปีที่สี่
ปีที่สี่แล้วนะครับถ้ารวมสี่ปีแล้วเริ่มแรกเดิมทีนี่ใครแนะนำให้เอามาใช้
ก็เหมือนเริ่ม เริ่มขายของตามตลาดนัด แล้วทีนี้ก็ถามพี่เขาเหมือนเวลาเห็นกล้วยเขาสวย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ว่าเขาใช้อะไร
ครับ
เขาก็บอกว่าใช้ปลานิลทอง แต่เขาอะจำสูตรไม่ได้
อืม
แต่ก็ไปเรื่อย ไปเจอนู่นนี่นั่น เขาก็บอก เออ เนี่ยเหมือนปาล์มแถวหินดานเขาก็ใช้ปลานิลทองแต่ก็ไม่ได้เชื่อ
ครับ อืม
เอาจริง ๆ ไม่ได้เชื่อ
อืมอืม
แต่ เหมือนกับชีวิตมันพลิกแล้ว มันไปไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
ก็เลยวันนั้นเดินเข้าไปว่าของ ของพี่สุปกรณ์ ลิ้มตระกูลน่ะ
ครับ
อา แกเป็นตัวแทนขาย ทีเนี้ยเข้าไปแกก็แนะนำว่าเนี่ยมีที่
อืม
บ้านน้ำซ้ำอะเขาใช้อยู่นะ
อืม
ปรับปรุงดินน่ะ
ครับ
ก็เลยทดลองซื้อมา แล้วก็มาลงแค่ หก ต้น อันดับ
กระสอบหนึ่งแค่สี่ร้อยยี่สิบบาทห้าสิบกิโล
ใช่
อ่ามาใช้
สมัยนั้น สามร้อยแปดสิบ บาท
สามร้อยแปดสิบบาท
อืม
คราวนี้มาใส่แค่หกต้น
หก ต้น
ใส่ต้นละกี่กิโลครับ
ต้นหนึ่ง สี่ กิโล
สี่กิโลสี่กิโล
เฉพาะปรับปรุงดินนะไม่ได้ยังยังไม่ได้เล่น
ปรับปรุงดินอย่างเดียว
เก้าเก้า
ผมอธิบายนิดนึงนะปรับปรุงดินปลานิลทองเนี่ยเขาเอาอินทรีย์มาปั้นเลย อ่าเพราะแต่อินทรีย์ปลานิลทองที่เขาผ่านการหมักมาแล้วนี่มันจะมี organic matter สิบเปอร์เซ็นต์ มันขึ้นอินทรีย์ไม่ได้ก็เลยปั้นเป็นสารปรับปรุงดินแต่ถ้าสารปรับปรุงดินในท้องตลาดมันจะเป็นโดโลไมต์ปั้นเม็ดเม็ดขาวๆน่ะ มันไม่ค่อยได้ผล
อืม
แต่ของปลานิลทองนี่มันจะมีคุณสมบัติแตกต่างคือมันเป็นอินทรีย์ พี่มาใส่แล้วนี่ นานไม่ถึงเห็นผล
ไม่นานนะ
นานครับ
เพราะว่าเรา เรา เรายังใช้เคมีอยู่ด้วยนะ เพราะเราแค่ทดลองจาก
เออ ส่วนหนึ่งก็ใช้เคมีไป
ใช่ครับ
ไอ้แต่หกต้นนี้ลองสารปรับปรุงดินอย่างเดียว
หกหก ใช่ เราจะไม่ใช้เคมีเลย หกต้น
เออ แล้วอีกนานไหมถึงเห็นผลเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์เฉยๆนะมันไม่มีเคมีเลยมี N แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ P หนึ่งเปอร์เซ็นต์ K หนึ่งเปอร์เซ็นต์
สัก สามสี่ เดือนได้
สามสี่เดือนแล้วก็ปลาไม่ค่อยขาดครับไม่ค่อย
อา ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วปาล์มไม่ขาดคอเลย
เออ ข้อดีคือใบมันเขียวนาน
เดี๋ยวจะนาน
ใช่
เขียวนานแล้วดินมันฟู
ใช่
ไส้เดือนมันก็จะมา แต่ใบนี่มันจะไม่มีเหลืองเลย
ครับ
ไม่
อ่า ใบมันจะเขียวนานถ้าใส่วัสดุปรับปรุงดินได้ อ่า คราวนี้มั่นใจแล้วว่าปาล์มไม่ขาดคอ
เหรอ
แล้วปีต่อมานี่
ไม่ปีหรอก ใน ปีนั้นแหละ
อ๋อ ปีนั้น
อาก็เลย
ก็เลย เอาตองเก้ามาใส่
ใช่ เพราะว่ามี เนี่ยพี่เขาบอกให้ ให้สแกน คิว อาร์โคด
ครับ
อา แล้วก็เพิ่มเพื่อนไว้
อืม
แล้วเสร็จก็เลยสั่ง
อืม
พิมพ์ใน LINE
ครับ
แล้วทีนี้มีเจ้าหน้าที่เขาก็ให้เบอร์น้องตามา
อืมอืม
ก็เลยสั่งน้องตาทีเนี้ยเริ่มเริ่ม
ครับ
เริ่มสั่งแล้ว
อ่า
ให้มาส่ง
ครับ พอมาส่งนี่
เริ่มใช้
มาลองดูก่อน
ใช้มาเลย ไม่ลองแล้ว ใช้ทั้งแปลงแล้วทีนี้
ใส่ทั้งแปลงเลย
มั่นใจแล้วครับมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
<laughs> มั่นใจแล้ว มั่นใจแล้ว เออ
อา
แล้วผลผลิตมันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่ม
อืม
คือจากหนี้นิ่ง หนี้เราไปไม่ได้
อืม ครับ
ดอกทุกต้น
อืม
แต่พอเรามาใช้ตัวเนี้ย
อืม
เราสามารถปลดหนี้ได้เยอะ เริ่มตั้งแต่ปีประมาณปลายปี หกสี่
หกสี่
แล้วมาเต็มที่ของปี หกห้า
หกห้า ราคาปาล์มขึ้นเลย
ราคาปาล์มดี
ได้เรื่องเลยคันนี้อ่า
ถามว่าถ้ารับใครราคาปาล์มได้ แต่ถ้าปาล์มเราไม่ได้ มันก็จบ
นี่แหละคือปัญหามันคือ พอราคานะครับคุณผู้ชมพอราคาปาล์มขึ้นมาสิบบาทสิบสองบาท
อืม
มันไม่มีปาล์มให้แทง แต่คราวนี้ของพี่มันประจวบเหมาะเลยพอดีมันกำลัง้
ได
ได้เรื่องเลย อืม
ก็ สิบ วันตัดครั้ง หรือไม่ถ้า
เออ
ไอ้ต้นเดือนทำงานใช่ไหม
ครับ
ก็พออาทิตย์สุดท้ายก็ต้องตัดก่อน
อืมอืม
ถ้าไม่นั้นมันจะไม่ไหว ถ้าเราไปเป็น สาม อาทิตย์อะ
อ๋อ
อืม ก็เลยตัด
มันจะร่วง
ร่วง
มันจะมันสุกมาก ก็คือทยอยตัดไปสิบวันตัด
ใช่ ใช่
สิบวันตัด เดือนหนึ่งได้เงินสามครั้ง สามครั้งนะผู้ชมปลูกปาล์มนี่ <laughs> เดือนหนึ่ง <laughs> จะคือช่วงที่ราคาสิบบาทนี่พอเอากลมๆสิบบาท พี่เคยแทงได้สิบวันได้กี่ตัน
โม้มาก
ไม่โม้หรอกคุยให้ฟังเลยว่าความจริงมันได้เท่าไหร่
<chuckles> ก็ได้ประมาณ แปด ตัน
แปดตันนะผู้ชมแปดตันกิโลละสิบบาทนี่ก็คือตันละหมื่นนะเนี่ยสิบวันแปดหมื่นสิบวันแปดหมื่นแบบนี้ฟื้น คนทำปาล์มน้ำมันฟื้น อ่าผมถามหน่อยใส่ปุ๋ยตองเก้าต้นละกี่กิโล
ตอนเริ่มแรกเลยอะ กิโลเดียว
กิโลเดียวนะครับ ปกติเขาใส่สามกิโลสี่กิโล ใส่กิโลเดียวนะ นี่
แล้วก็ไปปรับปรุง สาม
ใส่วัสดุปรับปรุงดินปลานิลทองนี่สาม
อืม
ใส่ปุ๋ยตองเก้ากิโลเดียวนะ นี่ แล้วห่างกันกี่เดือนครั้งหนึ่ง
สี่เดือนไหมพี่สั่งคะสี่เดือนได้
สี่เดือนใช่ไหม สี่เดือนได้ เชื่อไหม ถ้าใส่อ่า สารปรับปรุงดินสามกิโลตองเก้าสามกิโลหกเดือนค่อยใส่อ่าหนึ่งไม่ต้องเปลืองค่าแรงในการมาใส่ปุ๋ย อันนี้เขาเขาทำอยู่อีสานนะ
อืม
แต่ทางใต้ถ้ามามาคุยเรื่องหกเดือนใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งเขาบอกไอ้ไอ้นี่ไม่เคยปลูกปาล์ม ตายแน่เลย
<laughs>
<laughs> นี่แต่ใบของใบที่ใช้นะมันจะเขียวนาน คือสารปรับปรุงดินปนินทองอย่าให้ขาดใส่ไปเรื่อยใส่แล้วก็มันจะทำให้เราประหยัดตองเก้าถ้าถ้าเพิ่มตองเก้าได้สักสองกิโลพี่จะเห็นเลยว่า อ่าผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าปาล์มมันกินปุ๋ยเยอะ อ่าไอ้ที่มันที่มันส่งผลว่ามันเขียวนานแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะมันมีอินทรีย์
อืม
อินทรีย์เป็นประจุลบเคมีเป็นประจุบวกมันอุ้มปุ๋ยปุ๋ยพี่ไม่ระเหย อ่าแล้วปุ๋ยพี่ไม่เสียเวลาพี่หว่านปุ๋ย พี่หว่านเข้าตรงไหนครับ
ขอบนอกเลย
ประมาณสองเมตรนะถ้าให้ดีที่สุดพี่หว่านเข้าทางใบเลยนะ
อืม
ไอ้ตัวทางใบเนี่ยฝนตกไม่ไหลหนี กองทางใบที่เราสุมๆไว้เนี่ย หว่านเข้าไปเลยอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ระเหยทิ้ง
อืม
ถ้าเราหว่านสุมๆสุมๆไปถ้าเกิดฝนมามันก็จะไปละคราวนี้
อืม
อ่าทางใบดีที่สุดนะครับ อ่าคือส่วนใหญ่เขาจะตัดทางใบทิ้งเป็นแถวยาวเลย
อันนี้ไม่ไปเนี่ยทางใบจะปิดไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าเอาคุมโคนแล้วก็หว่านตามทางใบ
ใช่เพราะว่าหว่านปุ๋ยเสร็จก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอาทางลง
ห่างออกไปประมาณสักสามเมตรได้
อือฮึ อืม
นี่ทางใบมันมาชนกันนี่หว่านตรงนี้เลยนะครับนี่นี่
อืม
แล้วเคยใส่โดโลไมต์ไหม
เคยใส่
โดโลไมต์หกเดือนครั้งนะ อย่างไม่ได้ให้ได้ต้นละกิโลอย่างแก้วสองสามกิโลราคาไม่แพงหรอกโดโลไมต์ต้องเอาผงนะครับ โดโลไมต์ปั้นเม็ดเนี่ยคนสบายแต่ต้นไม้กินไม่ได้
อ
มันละลายช้าแต่เป็นผงนี่มันจะละลายเร็ว
ื ม
ปาล์มเนี่ยมันต้องการแมกนีเซียมในโดโลไมต์แล้วมันจะมีแคลเซียมในโดโลไมต์ไอ้ทางใบมันจะไม่หัก ทางใบมันจะแข็งนะครับไอ้ไอ้ตัวโดโลไมต์ต้องให้ แล้วเวลาเราเอาปาล์มไปขายที่ที่ลานปาล์มเคยซื้อคีเลตมาใช้ไหม คีเลตที่มันเป็นโบลอนถามเขาว่าคีเลตนะใส่ต้นละหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืม
ประมาณร้อยกรัมต้นฝนปลายฝนไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะส่งผลขึ้นไปทำให้การผสมเกสรดีพอผสมเกสรดีเนี่ยลูกมันจะไม่ฝ่อปกติลูกเท่าหัวโป้งมือแล้วมันฝ่อไปเลย อันนี้คือมันผสมเกสรไม่ได้ อันนี้ขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคนปลูกปาล์มนี่หนึ่งปุ๋ยต้องถึง สองโดโลไมต์ต้องให้สามคีเลตโบลอนต้องให้แต่คีเลตไม่ให้เยอะหรอกให้นิดเดียว นี่วันนี้ผมทำพาท่านผู้ชมมาถามพี่ถนอมจิตว่า ใช้ปุ๋ยตองเก้ากิโลเดียวถ้าท่านไหนฟังเนี่ยจะบอกว่าพี่ถนอมจิตขี้โม้ไม่ต้องมาพูด <laughs> นี่นี่สวนนะครับนี่ทำไมผมเพิ่งมาตะลุยมาถึงสวนเลยให้ดูเลยว่าสวนแกเนี่ยแกใช้จริงกิโลเดียวแต่แกใช้เน้นไปที่อินทรีย์สามกิโล นะ อันนี้ของพี่ใช่ไหมครับนี่
ได้ฝั่งนี้ได้ หมดเลย
หมดเลย อืม
เนี่ยเห็นไหมต้นต้นนั้นนะมันมันเพิ่งหมดไปนะ
อ๋อนะทลายปาล์มอ่านะทลายปาล์มออกแล้วนะ
เห็นไหม อ่า แล้วบอกนี่เหมือนต้นนี้ออกแต่เห็นไหมมันไม่ชัดแต่มันมันก็ออกแล้วนะเห็นไหม
อืมนั่นแต่ไม่เห็นหัวลิงแล้วนะ
อ่านั่นแหละเห็นไหม
แต่ก่อนนี้เนี่ยเกสรตัวผู้นี่แสดงว่าแต่ก่อนนี่แบบนี้เลย เป็นตัวผู้ออกมาหมดเลย
ใช่ใช่
เชื่อผมไหมว่าคนอีสานเนี่ย สามีภรรยาทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องอะไร ก็ปาล์มไม่ให้ปุ๋ยแล้วมันออกเป็นตัวผู้หมดอ่ะ ก็บอกว่าได้ปาล์มพันธุ์ไม่ดีปาล์มพันธุ์ตัวผู้อ่ะ
หืม นะเห็นเห็นไหมต้นต้นนั้นเพิ่งหมดที่ที่ได้บอกว่าเพิ่งหมดเห็นไหมทางเห็นไหมทางมันจะน้อยนู่นเห็นไหมไปออกยอดแล้วเห็นไหม
เออ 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 เออนั่น
อ่าเพราะมันเพิ่งหมดไป
นะครับ อืม
เนอะแล้วข้างในนู้นก็เหมือนกันเห็นไหม
ครับ
เพราะว่าทำไมถามว่าทำไมยังไม่เอาทางออกเพราะว่าต้องการให้รู้ก่อนว่ามันจะออกประมาณกี่ชั้นแล้วเราถึงค่อยเอาทางออก
อืม เออ
พอเราได้ใส่ปุ๋ยเสร็จเดี๋ยวก็เอาทางออกพอทางออกปลายทางเนี้ยเราก็ปิดโคนไว้
นี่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 แหละผมถึง
อืม
มามาดูสวนคนที่ใช้ปลานิลทอง เพราะคนส่วนใหญ่เดินเข้าร้านเห็นสูตรต่ำๆนะ ไม่หยิบเลยนะ
อ๋อไม่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าบางทีอะเราเราอยากได้ผลผลิตถูกไหมแต่เราถ้าเรามาใช้ในในในบาง
อืม
ไอ้บางยี่ห้ออย่างเนี้ยเอาคือพูดง่ายๆบางคนเขาก็ต้องไปยึดติดยี่ห้อที่มันดังๆอยู่ในตลาดถูกไหม
สูตร สูตรสูงสูงใช่ไหม
ใช่
อ่า เออ
เนี่ยพร้าวมะพร้าวน้ำหอมก็ใช้เก้าเก้านะ
หืม อ๋อ สวนมะพร้าวน้ำหอม
อืมลงข้างล่างเป็นมะพร้าวน้ำหอมเมื่อก่อนเป็นปาล์มเหมือนกันแต่ได้เอาปาล์มออกเพราะว่า ว่าอย่างน้อยเราได้มีแบบผสมผสานแต่
อืม
ใช้เหมือนกัน
ลงไปดูมะพร้าวน้ำหอมไปเส้นไหน
ได้เนี่ยไปทางนี้ได้เลยค่ะ
ไปเส้นนี้ขอดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมนี่ใช้มานานหรือยังครับ
มะพร้าวน้ำหอมไม่ไม่ได้ใช้สูตรอื่นเลยใช้แต่ปรับปรุงกับเก้าเก้า
เก้าเก้า โอ้น้ำหายไปเยอะเลยนะนี่เนาะ
น้ำหายเยอะ
แสดงว่าปีนี้มันแรง
น้อยครับน้อยมาก
ฝนน้อยนะ แต่น้ำนี่มีตลอดปีไหมครับนี่
มีค่ะ
มีครับ
มีตลอดปี อ๋อ
ช่วงนั้นแล้วก็ตอนนี้กำลัง
ครับ อืม
ลูก
กำลังติดลูก
เมื่อก่อนยังการจัดการยังไม่ค่อยเป็นนี่พอพอเริ่มเริ่มมานั่นมากขึ้น
อืม
เริ่มใส่ปุ๋ยทีละ ครึ่งกิโลครึ่งโล
น้ำนี่เราสูบไปใช้อะไรครับนี่
ไม้ ไอ้ด้าน ด้านด้านบนนะครับ
ปลูกอะไรครับด้านบน
ตะไคร้
ปลูก
อ๋อ
ผล
ผักปลูก
ปลูกผัก
ไม้
อะไร
อ๋อ พวกทุลงทุเรียนด้วยไหม
ทุเรียนมีด้วยครับ
ทุเรียนมีด้วย
มี
ถ้าน้ำขาดทุเรียนตายนะ เออ นี่นี่แหละที่คือจุดสำคัญว่า น้ำจะต้องไม่ขาด ถ้า
อืม
ขาดเราต้องเจาะบาดาลละ เจาะบาดาลเพื่อจะปล่อยน้ำลงสระนี้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้
อ
ปล่อยลงสระนี้
ืม
คือทุเรียนถ้าขาดน้ำตายทันที ไม่เกินห้าวันเจ็ดวัน บางสวนเนี่ยต้องยอมตัดลูกทิ้ง รักษาต้นมันไว้นะ อืม
อืม
คือมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย มันชอบเกลือนะแต่ไม่รู้ฝั่งนี้นะถ้าอีสานมันจะต้องเอาเกลือมาใส่
ใช่ค่ะ
ต้นละครึ่งกิโลครึ่งกิโลปีหนึ่งสักสองครั้ง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วใส่ปุ๋ยตองเก้าให้ได้ต้นหนึ่งประมาณสักครึ่งกิโลใส่สองสามกำมือไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะอาจจะใส่เดือนเว้นเดือน
ใส่ประมาณ
อ่า
ถ้าเป็นลูกนี้ใส่โลครึ่ง
แล้ว
แต่ว่าถ้ายังไม่เป็นก็กิโลหนึ่ง ครึ่งกิโล
อืม
แล้วแต่ เพราะว่ามันมีกระป๋องที่ชั่งไว้คือ
อืมอืม
ประมาณครึ่งกิโล
ถ้า
ชั่งน้ำหนัก
ถ้าถ้ามันได้ถ้ามันได้กินปุ๋ยเนี่ยมันจะลูกดกกว่านี้
อืม
ออกมาเท่าไหร่เป็นสิบเลยนะอ่าติดเป็นสิบอ่าที่สวนผมก็ทำอ่ามะพร้าวน้ำหอมนี่แหละอืม
ใช่เข้า เข้าไปดูคลิปอยู่
<laughs>
<laughs>
ผมเปลี่ยนที่นาเลยเปลี่ยนที่นาเป็นปลูกมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ
อืมใช่ หนู หนูเข้าไปดูคลิป
อืม
ข้าไปดูอยู่ครับ
อยู่
ที่นี่มะพร้าวน้ำหอมเขาไปขายที่ไหนฮะ
อ่า
ขายเองบ้างมีคนมารับบ้าง
บางครั้งก็มารับตัด
อ๋อมีคนมารับตัดอืมนี่เห็นไหมเนี่ยมาแล้วเนี่ย
อ้าว
มาแล้วครับ
อืม
นี่มาแล้วนี่พอได้กินปุ๋ยมันก็จะมาปาล์มดีนะของพี่มันมาตรงกับจังหวะที่ราคาดีเลยเออได้ฟื้นเลยนี่แหละผมถึงได้มามาอ่าพาท่านผู้ชมมาดูว่าสวนที่เขาใช้จริง
อืม อืม ใช้จริง ไม่ใช้สูตรอื่น
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรหน้าม้า จริง
<laughs> คนส่วนใหญ่ก็ว่านี่แหละจ้างเขามาใช่ไหม
ไม่ ไม่ ไม่ต้องจ้างเลยค่ะ
เออ
นี่ยินดีเลยค่ะ
อืม
ยินดีบอกเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เห็นต้นนั้นน่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็ได้ตัดแล้ว
อืม
เนี่ยต้น ต้นข้างหน้าเนี่ยค่ะ นั่น เห็นไหม
นี่นี่ใช่ไหม
แล้วเห็นไหมทลายอะ ทลายจะใหญ่นะเห็นไหม
นี่ทลายซีกนี้นะเออทลายใหญ่แล้วเนี่ย
ตายเลย
อ่า พอ
สามสิบกิโลถึงไหมครับเนี่ย
เกือบเกือบครับ
มัน
เกือบแล้วนี่ออกมาแล้ว
แล้วเวลาตัดนะ ถ้าเกิดมันออกมาบางครั้งอะต้นหนึ่งสามทลายเลยนะ
ต้นหนึ่งสามทลายเลย
ใช่
รอบเลยครับ
เออ
รอบต้น
เดี๋ยวเราดูเหมือนว่าเราดูเหมือนว่าอ่าปาล์มไม่เยอะนะแต่มันซ่อนนะ
อืม ใช่
มันซ่อนเวลาแทงจริงๆได้เยอะนะลูกค้าผมอยู่อำเภอพระแสงอำเภอพระแสงแกบอกว่าของแกไม่ขาดคอที่แกตัดสินใจใช้ปนินทองคือไม่ขาดคอ
อืม
แล้วเพื่อนๆเนี่ยเขาได้แค่สามร้อยกิโล
ใช่
สองร้อยกิโลช่วงมันขาดคอนี่สามเดือนสี่เดือนนะ
อืม
ของแกบอกว่าอย่างไม่ได้ก็ได้สามตัน
อืม
นะของแกห้าร้อยต้นอย่างไม่ได้ได้สามตันแต่ฤดูที่มันออกจริงแกได้ยี่สิบตัน
อืม
เพราะแกใส่ปุ๋ยเยอะแกใส่ตองเก้าทีละสามกิโล
ใช่ๆ ๆ อา
อ่าแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทีละสามกิโล
อืม
แกใส่ทุกสามเดือนของแกมีห้าร้อยต้น
ใช่ ไอ้เนี้ยที่ไม่กล้าใส่เยอะเมื่อก่อนว่ากลัวว่าปาล์มมันจะตาย เพราะว่ามันเป็นเห็ด
อืม
แถวเนี้ยจะเป็นเห็ดเยอะ
อ๋อ
แล้วพออยู่ ๆ ต้นมันก็จะล้มไปเองเหมือนข้างบนเนาะ มันล้ม ล้มหลายต้นแล้วเป็นสิบแล้ว
ล้มเลย
ใช่
นั่นแสดงว่าเชื้อราเนี่ยเข้าราก แล้วเน่าเน่าแล้วล้มล้มเลยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เลยกลัวไงว่า ถ้าเกิดเรา เราใส่เคมีไปเยอะ แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว เพราะยังไงมันก็ล้ม
อืม
เนี่ยเหมือนน้องตาเขาบอกเหมือนกันว่า เออ พี่เนี่ยต้อง ต้องใช้เคมีนะ
อืมอืม
แต่ว่าเราก็กลัวว่า เออ เดี๋ยวปาล์มเราจะล้มเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่กล้า สั่งแต่ปรับปรุงทีละ สามสี่หมื่น
ไอตัวปรับปรุงดินเนี่ยมันจะเป็นอาหารจุลินทรีย์กลุ่มพวกไตรโคเดอร์มา
อืม
ไอไตรโคเดอร์มามันจะไปควบคุมพวกกลุ่มไฟทอปเทอร่าได้ ปัญหาโคนเน่ารากเน่านี่จะน้อยลงคอยดูนะสังเกต
ใช่ๆ
อืม
แล้วเนี่ยเหมือนทลายใช่ไหม เหมือนปาล์มอะ ถ้า ถ้าภาษาใต้คือปาล์มถูกญาติอะ
อืม
อา มัน มันจะร่วงก่อนใช่ไหม
ครับ
อา มันไม่ทันสุกแต่มันก็ร่วง
อืม
แต่พอใส่เนี้ยไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
จากที่เคยมีอะ ไม่มีแล้วนะ
คือปาล์มถ้าพี่น้องทางใต้นี่นะอ่าก็ก็จะบอกว่าปาล์มอะไรนะญาติญาตินะ
อา ถูกญาติ
เออ
มันจะร่วงตั้งแต่ลูกยังไม่ ไม่ ไม่ ไม่แก่ไม่สุก
ไม่ไม่แก่
อา
อ๋อนี่คือไม่ได้ขายละ
ใช่
มันอาจจะเชื้อราลงแล้วมันร่วงเลย
อา
แต่พอมาใช้ปลานิลทองไม่มี
ไม่มี
นี่นะครับผมนึกอยู่ให้รู้ว่าการที่เติมอินทรีย์เข้าไปเนี่ยมันได้ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะ
เนี่ยหลายอย่างที่ทำให้ตัดสินใจใช้อะ
อ่า หนึ่ง พวกรากเน่าโคนเน่าตามโคนจะไม่มี
อืม
อันที่สองโรคแมลงไม่ค่อยรบกวนด้วยปกติมันจะมีด้วงมาเจาะโคนต้น
ใช่
อ่าที่นี่แต่ก่อนนี้กังวลเดี๋ยวนี้ไม่กังวลแล้ว
แถวทะเลหอยเยอะ
เตะเหลียวเยอะ
อืมเออ
เขาบอกว่าแถวทะเลหอยเยอะ ก็ยังกลัวอยู่เหมือนกันช่วงนั้น แต่ก็
ผ่านมาได้พอมาใช้ปลานิลทองนี่มั่นใจแล้วนี่แหละผมนึกว่าถ้ามาใต้แล้วถ้าไม่คุยใต้นี้จะว่าเป็นคนจังหวัดอ่าจังหวัดอื่นนะอ่าวันวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยมาใต้แล้วต้องแหล่งใต้นะครับอืมอ่ากับพี่ถนอมจิตเอาผมอยากให้พี่ถนอมจิตเชิญชวนให้หน่อยว่าคนที่ปลูกปาล์มชาวใต้เรานี่ถ้าเกิดมีปัญหาหนึ่งอ่าปาล์มขาดคอสองปาล์มมีปัญหามันอ่าเป็นเป็นเห็ดเนี่ยมันล้มเนี่ยให้มาใช้ปลานิลทองช่วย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 แนะนำให้หน่อย
ก็ยังบอก <laughs> ไอเนียนคือความเชื่อนะเอาเป็นว่าความเชื่อของแต่ละคน
อืม อืม
แต่คือได้ลองใช้แล้วก็คือดีจริง
อืม
จากปาล์มเมื่อว่าลูกเป็นยาเป็นเนี้ย มันก็จะไม่ มันจะให้ไปเลย มันก็คือจะเป็นทลายเต็ม มันจะไม่ ไม่รวงก่อน
อืม
ไม่ คือไม่รวงก่อนที่ปาล์มจะแก่ เพราะส่วนมากเพราะว่าปาล์มออกลายดำมันเนี้ย ถ้าเกิดปาล์มทุกอย่างอะ มันจะรวงลงมาก่อน
อืม
ซึ่งแปลงเนียนมี แต่มันก็ให้ไปแล้ว แล้วก็เหมือนจากที่ว่าเป็น เป็นเฮ็ดหมากหมากตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้น แต่ถ้าว่ามันให้มาไม่ให้หรอกนะ ถ้าบอกว่าให้มันคือเท็จ
อืม
แต่ว่าคือมันดีขึ้น แล้วก็คือพอใช้แล้วอันปาล์มมันจะไม่คาดคอ คือเหมือนจากที่ว่าประสบการณ์ใช้เองอัน คือใช้สูตรอื่นมา บางทีเราอาจจะได้ว่าใส่ได้ไม่เต็มที่ หรือว่าเราอาจจะอ่าใช้ได้ปุ๋ยมันไม่ถึงได้แบบเนี้ยเราก็แต่พอเห็นว่ามาใช้สูตรนี้แล้วมาทดลองใช้รอบแรกกันหกต้นพอหกต้นถึงเห็นเลยว่าเออปาล์มมันไม่ขาดมันออกมาทยอยให้เรื่อยๆตอนที่หกต้นท่านที่ทดลองมันคือแค่ปรับปรุงดินนะไม่ได้ว่าใส่ปุ๋ยสูตรที แต่พอว่าลั่งว่าเออเห็นหกต้นนี้มันได้ผลจริงก็เลยตัดสินใจใช้หมดถังแปลงซึ่งก็ใช้ถังปรับปรุงดินทางปุ๋ยสูตร ซึ่งจากชีวิตที่ว่าเสียหนี้ไม่ได้ไอ้นี่ก็เป็นความเชื่อนะไม่ได้เป็นหน้ามาไม่ได้ได้ทั้งสิ้นแต่ว่า คือจากเจอเองประสบการณ์เองซึ่งก็เลยบอกได้ว่าสามารถพลิกชีวิตได้สามารถทำให้ปลดหนี้ไปได้อาจจะไม่ทั้งหมด แต่ก็คือ ก็ได้เป็นปัจจุบันที่จะได้ไม่ต้องแบบว่าดอกทบต้นอยู่ แต่นี่ก็คือแล้วแต่นะเพราะว่ามันบางคนนั้นถ้าใช้แล้วไม่ได้ใช้ต่อเนื่องคือใช้ถ้าคนสองคนถึงเออไม่ออกไม่ได้คือถ้าใช้ต้องใช้ต่อเนื่องใช้เป็นปี
อืม
แต่ว่าเรารู้ว่าตัวเนี้ยได้จริงไม่จริง ไอเนี้ยต้องทดลองโดยตัวเองเราไม่ต้องทดลองหมดต่างแปลงถ้าเราอยากรู้ เราอยากอีใช้ตัวเนี้ยคือเราไม่ต้องทางแปลงเราแค่ลองว่า สักสิบต้นยี่สิบต้นหรือว่าสักแถวหนึ่งสักอ่าสีกหนึ่งสักรายหนึ่งแล้วแต่ซึ่งเรามาเปรียบกับว่าปุ๋ยสูตรอื่นที่เราใช้ผลผลิตมันเป็นยังไงเราไม่จำเป็นต้องทำต่างแปลง เพราะว่าบางครั้งการตัดสินใจทำต่างแปลงเพื่อว่าบางทีเพื่อว่าบางคนมันนี่ อาจจะทำแล้วไม่ไม่เข้าสู้ซึ่งพอทำต่างแปลงนึงเออมันไม่ได้ผลเราเอาสักครึ่งหนึ่งก่อน ซึ่งเราแลเลยโซนนี้เราไม่ต้องใช้สูตรอื่นเลยเราใช้สูตรนี้สูตรเดียว ซึ่งแล้วว่าเราได้ผลไหม ไอ้นี่ก็แล้วแต่นะแต่ว่านี่คือประสบความสำเร็จว่าเออสามารถเสียหนี้ได้ ซึ่งไม่หมดแต่เออชีวิตดีขึ้นอ่ะ
อืมนี่นะครับต้นไม้เป็นคนตัดสินนะผู้ชมพี่ถนอมจิตเล่านี่คือชีวิตจริงใช้จริง
ใช่
ต้นไม้เป็นคนตัดสินกรรมการใหญ่คนนี่ไม่มีใครกินปุ๋ยหรอกต้นไม้นั่นแหละเป็นคนกินนะครับ <laughs> ทดลองได้ทดสอบได้อย่าไปใช้เยอะเอาสารปรับปรุงดินไปใส่ต้นละสามกิโลแล้วปุ๋ยตองเก้าใส่สักสามกิโลต่อต้นเขียวหกเดือนเลยอันนี้ของพี่ถนอมจิตกิโลเดียวชีวิตเปลี่ยนนี่เนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเลยกระสอบเดียวเปลี่ยนชีวิตนะครับถ้าไม่ลองสารปรับปรุงดินกระสอบหนึ่งในวันนั้น จะไม่มีวันนี้
ใช่
เออนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมต้องขอบคุณพี่ถนอมจิตอ่าเพราะเรามาขอความรู้กับคนที่กล้าลองคนที่ใช้จริง แล้วก็ ประหยัดปุ๋ยด้วยปกติคนใส่ปาล์มน้ำมันเขาต้องใส่ครั้งละสี่กิโลปุ๋ยสูตรสูงด้วยปีหนึ่งถ้าใส่ทุกอ่าทุกสี่เดือนอ่าก็ประมาณสามรอบถ้าสี่กิโลก็สี่ สี่ สิบหกแต่ของพี่ถนอมจิตนี่ใส่ครั้งละกิโลอ่าถ้าสี่ <laughs> ปีหนึ่งก็แค่สี่กิโล
ใช่
แต่ได้ผลเกินคาดนะครับอ่าปาล์มไม่ขาดคอคือได้แทงปาล์มตลอดไม่มีว่า ช่วงนี้สี่เดือนนี้ก็ได้ร้อยกิโลสองร้อยกิโลไม่มีนะครับต่ำสุดก็ต้องได้เป็นตันสองตัน
ค่ะ
นะครับนี่นี่ผมถึงอยากให้ท่านผู้ชมทดลองดูต้นไม้เป็นคนตัดสินถ้าเราไม่ลองเราจะเสียโอกาสเพราะหนึ่งดินดีไส้เดือนมา
ใช
และที่สำคัญคือต้นขาดคอนี่น้อยเป็นเห็ดน้อยแล้วก็ที่มีปัญหาเรื่องอ่าอะไรนะญาติ
่ อา ปรับทุกอย่าง
ปลาสุดญาตินี่ที่ว่ามันยังไม่สุกมันร่วงเนี่ย
อืม
นะคือทางใต้เขาเป็นแบบนั้น
แต่ภาษากลางไม่รู้ว่าปืน <chuckles>
เอ อแต่ทางภาคใต้นี่เป็นแบบนี้
อา
แล้วเดี๋ยวนี้ในสวนไม่มี
ไม่มีค่ะ
หายไปเลยนี่ผมถึงบอกว่าใช้น้อยแต่ได้ประโยชน์มากอ่าคือใส่นิดเดียวแต่ผลผลิตกลับเพิ่มขึ้นถ้าบางคนบอกว่าใส่กิโลเดียวนะฝันไปเถอะอย่าคิดว่ามันจะได้ปาล์มเพราะว่าถ้าบอกคนปลูกปาล์มว่าเอาปุ๋ยไปใส่กิโลเดียวนะเขาไม่เอาเลยเขากลัวขนาดสี่กิโลเขายังไม่ได้ผลเขาบอกนะครับวันนี้ผมนึกพาตะลุยสวนมาหาพี่ถนอมจิตตัวจริงเสียงจริงนะครับว่าแกใช้จริงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ถนอมจิตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปาล์มที่เราแทงอยู่ปีนี้คือมันได้กินปุ๋ยปีปีที่ผ่านมานะครับปาล์มไม่สามารถใส่เดี๋ยวนี้ให้เปลี่ยนจากดอกตัวผู้เป็นดอกตัวเมียได้จะต้องได้กินอาหารสมบูรณ์แล้วจะไปออกดอกปีหน้าผมฝากว่าท่านไหนบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยปีนี้เพราะไม่มีตังค์เพราะปาล์มราคาไม่ดีผมแนะนำเลยให้ใช้ปลานิลทองแค่สารปรับปรุงดินราคาก็ถูกแล้วก็ปุ๋ยตองเก้าสักกิโลหนึ่งปีหน้าท่านจะได้มีปาล์มแทงเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ